ถ้ามันตกทีเดียวตุ้มอย่างนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เสาหินบะซอลต์อำเภอนางรองจังหวัด Burirum อ่ะใค้รรู้บ้างครับว่าที่นี่มีอายุกี่ปี
เย
อ่ะใครตอบได้ สามหนึ่งสองสามเท่าไหร่นะครับ
สามแสนครับ
ถูกต้องนะครับสามแสนปีนะครับ ตรงนี้นะครับได้ชื่อว่าเป็น บะซอลต์ที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็คืออายุประมาณสามแสนปี ถือว่าอ่อนที่สุดนะครับสามแสนเนี่ยอ่อนจริงๆบางคนอาจจะเอ๊ะสามแสนเยอะหรือเปล่า น้อยครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตลักษณะอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือความเป็นอะไรครับ ความเป็นแท่งเสานะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า columnar basalt นะครับ ซึ่งเป็น รอยแตกหรือ jointing ประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นหรือเราเรียกว่า columnar joint นะครับ columnar joint หรือแท่งเสาเนี่ยเกิดจากการหดตัว ของบะซอลต์นะครับ ที่มีลักษณะชั้นหนาย้ำนะครับ ต้องมีชั้นหนา ถ้าบะซอลต์บางๆเนี่ยจะไม่เป็น ลักษณะแบบ columnar นะครับอ่าหรือไม่เป็นลักษณะเป็นแท่งเสา นี่นะครับ สังเกตไหมครับ จะเห็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ ถ้าสมมติเราไปดูด้านบนนะครับ จะเห็นลักษณะเป็นหกเหลี่ยม แต่ว่าทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับ สี่ก็ได้ ห้าก็ได้ หกก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะของ hexagonal นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับต่อไปก็คือเรื่องเนื้อหิน จากเมื่อกี้ที่ลองดูนะครับ ทั้งเนื้อหินลักษณะใกล้ๆแล้วก็ภาพรวมเนี่ย เราสังเกตว่า บะซอลต์บริเวณเนี่ยครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันค่อนข้างมีลักษณะ เอ่อเป็น equigranular หรือลักษณะเป็น massive นะครับ ในที่นี้ก็คือเราจะดูลักษณะอื่นเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด ไม่ค่อยเห็นลักษณะของเอ่อเนื้อดอกที่เราเรียกว่า porphyry นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าเนื้อเขาจะเป็นลักษณะเป็นเนื้อเดียว ถ้าสมมติว่าใครเคยเรียน sediment มา เราอาจจะสับสนว่าเป็น mudstone หรือเปล่า ซึ่งเราสังเกตดูว่า ถ้าสมมติเราดูใกล้ๆ ถ้าเป็น mudstone อ่ะเนื้อจะ ไม่แข็งขนาดนี้ ยกเว้นถ้ามีความเป็น silicified นะครับ หรือมีซิลิก้า อันนี้ก็เป็นบะซอลต์นะครับ ดูเนื้อ เวลาแตกเนี่ยจะเห็นลักษณะความเป็นคมค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเอาค้อนเคาะ ค่อนข้างแข็งนะครับ
ก้นหอยไหมคะแบบนี้
อ่าครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะของ conchoidal fracture ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพวกกลุ่มของเนื้อหินนะลักษณะอย่างเงี้ยครับ นี่ conchoidal ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้ส่วนมากเป็นลักษณะของหินที่แตกลักษณะเป็นเนื้อแบบ massive นะครับ เนื้อหินเป็นแบบอ่าเป็นปื้นเดียว ถ้าสมมติว่าไล่ตาม Bowen Reaction Series นะครับ หรือชุดปฏิกิริยาของโบเวนชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะมีแร่กลุ่มอุณหภูมิสูง ก็คือพวก โอลิวีน ไพรอกซีน แอมฟิโบลอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเราไปคาดว่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ว่าเราไม่คิดว่าโอลิวีนเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ต้องลองเอาไปทำการ วิเคราะห์เคมีหรือทำแผ่นหินบางนะครับ เป็นไปได้ แต่ว่าเมื่อกี้เราสังเกตว่าเราพบฟีโนคีตนะครับ หรือพอไฟรีบางส่วนเป็นพวก อ่าสปีเนลนะครับ ลักษณะสปีเนลเนี่ยจะเป็นลักษณะของเนื้อเป็นผลึกเล็กๆนะครับ ของที่นี่นะครับ ผลึกเล็กสีดำนะครับ ค่อนข้างจะผิวมีเป็นวาล์วแก้ว หรืออาจจะมีรูหรือวาล์วด้านนิดนึง ลักษณะอีกอันนึงคือจะมีรอยแตกเป็นแบบโค้งเว้าก็คือ conchoidal fracture ส่วนมากสปีเนลแต่บางแต่ถามว่าอาจจะเป็นไพรอกซีนหรือเปล่า อันนี้ต้องลองไปดู เพราะว่าลักษณะขนาดเล็กมาก อาจจะเป็นสปีเนลหรือไพรอกซีนก็ได้ แต่คิดว่าลักษณะดำแบบนี้น่าจะเป็นพวกของสปีเนลเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับ
อืม
ภาพ
นี่นะคะสปิเนล
ตรงนู้นจริงมันเดินลงไปได้อีกถึงตรงนู้น
ไปดูการแตกด้านบนนะคะ ก็จะมีลักษณะ มนๆ
โอ๊ตเนี่ย ถ้าสมมติปุ๊บเคยไปดูในนี้ก็จะบอกว่าด้านบนอ่ะมันจะแตกลักษณะเป็นแผ่น ก็คือแตกมันเป็น dish เหมือนเหมือนเป็น dish ก็คือแบบเป็นจานเป็นแผ่นเป็น plate เรียกว่า dish เออนั่นเรียกว่า dish
เนี่ยค่ะการแตกแบบ spheroidal weathering อันนี้เพิ่งหยิบออกมา
ขา มันมี ความเป็น มันจะลักษณะเหมือนจะเป็น หยดน้ำ
กลมๆเท่มากเลย
หรือเป็นรักบี้อะไรเงี้ย
นี่ โอ้จริงด้วยอ่ะ
สเปียร์โอโต้ พี่ปอไปหลอกที่โถไหมครับ
ลอกอะไร
เอาไปหลอกที่โถไหม
เราก็เป็นหินอะไรอ่ะ
หลักที่โถไม่ได้
เฮ้ยระวังแล้วเราจะ
ก้อนนี้เห็นชัดมากเลย spheroidal อันนี้
เนี่ยพี่บุ๊คอันเนี้ย ขอบเนี้ย
อืม
กลมเป็นกรวดเลย
อืม
ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ่ายอย่างนี้นะ อ่า
เออตรงเนี้ย sphere
ดูจริงๆก็ผม
ใช่ เราพกไว้ส่องพระด้วย
เฮ้ยตาผมก็มีกล้องซูม